สวัสดีครับ ผมนัยแม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้จะพามาดูโคกหนองนาโมเดลนะครับ ในพื้นที่นะครับแปดไร่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้จะพามาดูรอบๆนะครับ ขุดโดยนะครับ ทีมงานนะครับ ทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูสระรอบๆนะครับ หลังขุดเสร็จนะครับ สนใจนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สาม แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูคลองรอบๆนะครับ ทั้งหน้างานนะครับ YouTube นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นัยแม็คโครซิ่ง Facebook นะครับ นัยแม็คโครซิ่งนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับสระเลขแปดนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางวงละ ยี่สิบ เมตรนะครับ สองวงก็ สี่สิบ เมตรนะครับ ครับสำหรับคลิปโคกหนองนาโมเดล แปด ไร่นะครับอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ นัยแม็คโครซิ่งนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ